การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่2เสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับ ในช่วง 8 จนถึง 14 ตุลาคม 2563 ครับ หากคุณนั้นไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในวันพุธกลางวัน หรือเกิดในวันพุธกลางคืนนะครับ สามารถที่จะพิมพ์วันเดือนปีเกิดและที่สำคัญเวลาเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงจะได้ดูให้ว่าคุณนั้นเกิดในวันพุธกลางวัน หรือเกิดในวันพุธกลางคืนนะครับ เพราะการนับเวลาในโหราศาสตร์ไทยนั้นไม่เหมือนกับการนับเวลาวันเกิดในสากลนะครับ ก่อนที่จะเริ่มทำนายดวงชะตากันนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ ในครั้งนี้เราจะเริ่มกันที่ดวงชะตาการงานครับ การงานของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับ8 จนถึง 14 ตุลาคมต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันพุธกลางวันนั้น มีเกณฑ์ที่จะเจอกับการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาการงาน บางคนเจอปัญหา บางคนเจออุปสรรคในเรื่องงานนะครับ บางคนก็มีเกณฑ์จะต้องโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบ บางคนต้องย้ายงานต้องออกจากงาน บางคนต้องตกงานก็มี ในช่วง 8 จนถึง 14 ตุลาคมนี้ครับไพ่ Temperance นั้นไม่ได้แย่นักนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับแม้จะเริ่มต้นด้วยปัญหาอุปสรรคความว้าวุ่นใจมีเหตุให้กังวลใจในเรื่องงานแต่ท้ายที่สุดแล้วครับเมื่อผ่านเวลาไปนะครับทุกอย่างจะลงตัวในแบบที่มันควรจะเป็นครับในช่วง 8 จนถึง 14 ตุลาคมนี้นะครับการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันแต่การเปลี่ยนแปลงนั้นจะนำพาคนเกิดวันพุธกลางวันไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมครับไพ่หนึ่งคทาเนี่ยเราจะพูดถึงการเริ่มต้นในอะไรใหม่ๆนะครับบางคนก็มีเกณฑ์ได้รับมอบหมายหน้าที่ใหม่ๆหน้าที่สำคัญสิ่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมจะเกิดขึ้นในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่นะครับ บางคนก็เรียกได้ว่าจะได้รับโอกาสที่ดีในเรื่องงานนะครับใครที่รอคอยงานอยู่สมัครงานไว้บอกเลยว่ามีเกณฑ์จะได้งานนะครับบางคนนอกจากจะได้รับข้อเสนอที่ดีในเรื่องงานแล้วยังมองเห็นช่องทางยังมองเห็นโอกาสที่จะพาตัวเองไปสู่จุดที่ดีกว่าจุดเดิมหลังจากที่ได้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆแล้วนั่นเองครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันในช่วง 8 จนถึง 14 ตุลาคมนี้จึงเรียกได้ว่าเริ่มต้นด้วยร้ายลงท้ายจะกลายเป็นดีก็ว่าได้ครับดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินบ้างนะครับว่าคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นจะมีดวงชะตาการเงินเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับในช่วง 8 จนถึง 14 ตุลาคม 2563 ครับคนเกิดวันพุธกลางวันครับ 8 จนถึง 14 ตุลาคมนี้ต้องบอกว่าระวังในเรื่องของเงินเงินทองทองให้ดีนะครับต้องเจออุปสรรคก่อนต้องเหนื่อยก่อนถึงจะได้เงินครับใครที่ทำงานแล้วนะครับในเรื่องของรายได้ไม่แน่นอนนั้นนะครับโดยเฉพาะใครที่ทำอาชีพอิสระอันนี้ต้องระวังให้มากครับในช่วง 8 จนถึง 14 ตุลาคมนี้ครับมีเกณฑ์ที่จะต้องหมุนเงินนะครับคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายนะครับโดยเฉพาะใครที่ทำค้าขายทำธุรกิจส่วนตัวต้องระวังชักหน้าไม่ถึงหลังนะครับการเงินมีเกณฑ์ติดขัดมีเกณฑ์ที่จะต้องเจออุปสรรคก่อนเสียเหงื่อก่อนถึงจะได้เงินครับในช่วง 8 จนถึง 14 ตุลาคมนี้นอกจากในเรื่องของการเงินที่ไปในด้านลบแล้วก็ยังมีเรื่องดีๆในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันด้วยนะครับนั่นก็คือไพ่8เหรียญซึ่งอยู่ในตำแหน่งบทสรุปในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันพุธกลางวันนั้นมีเกณฑ์ที่จะมีรายได้ผ่านเข้ามาจากความสามารถจากพรสวรรค์นะครับจากศักยภาพของคนเกิดวันพุธกลางวันจะนำพาเอารายได้ที่เพิ่มมากขึ้นมาให้กับคนเกิดวันพุธกลางวันครับในช่วง 8 จนถึง 14 ตุลาคม 2563 นี้เรียกได้ว่าทำงานเสียเหงื่อเอาสติปัญญาเอาแรงกายแรงใจเข้าแลกแล้วจึงจะได้เงินครับและก็เป็นการได้เงินที่จะดีกว่าเดิมด้วยแม้ว่าจะมีช่วงเวลาที่ต้องยากลำบากเกี่ยวกับเรื่องของการเงินแต่ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นครับสำหรับในเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับในช่วง 8 จนถึง 14 ตุลาคมนี้ดวงโชคลาภไม่โดดเด่นนะครับไม่แนะนำให้เสี่ยงโชคนะครับหากจะเสี่ยงโชคก็เอาที่ พอดีเอาที่พอสนุกไม่เดือดร้อนตัวเองหรือไม่เดือดร้อนใครก็เป็นใช้ได้ครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันผ่านพ้นไปนะครับเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาความรักบ้างว่าคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นจะมีดวงชะตาความรัก เป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับในช่วง 8 จนถึง 14 ตุลาคม 2563 ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันครับ 8 จนถึง 14 ตุลาคมนี้ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นจะไปในทิศทางที่ดีแล้วก็มีความสุขครับบางคนมีเกณฑ์ได้พบเจอความรักครั้งเก่าได้พบเจอคนรักเก่าบางคนก็ได้พบเจอนะครับกัลยาณมิตรเพื่อนสนิทคนที่มีความสัมพันธ์ผูกพันกับคุณทางใจนะครับคนที่ห่างหายไปนานจะกลับมาในช่วง 8 จนถึง 14 ตุลาคมนี้ครับต้องบอกว่าคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นมีเกณฑ์ที่จะมีข่าวดีบางอย่างซึ่งจะส่งผลกับคุณในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยนะครับความรักความสัมพันธ์ของคนที่คบหาดูใจกันอยู่ก็ไปในทิศทางที่ดีนะครับคนที่ครองคู่กันอยู่แล้วก็มีความสุขนะครับแม้จะมีสถานการณ์บางอย่างที่อาจจะทำให้ต้องทะเลาะกันบ้างต้องผิดใจกันบ้างแต่ก็จะสามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้เดินหน้าความรักความสัมพันธ์ไปได้และที่สำคัญนะครับเรียกได้ว่าได้บทเรียนได้เติบโตขึ้นนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ผ่านประสบการณ์บางอย่างซึ่งจะเข้ามาในช่วง 8 จนถึง 14 ตุลาคม 2563 นี้ในดวงชะตาของคนเกิดวันพุธกลางวันด้วยนะครับเอาละครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันถ้าเป็นคนโสดต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นในความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ด้วยและในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้บางคนจะพบเจอการกลับมาของคนรักเก่าบางคนจะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับคนใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมครับแต่ไม่ว่าคุณจะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์แบบไหนครับก็ต้องถือว่าในช่วง 8 จนถึง 14 ตุลาคมนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคนเกิดวันพุธกลางวันในทุกๆสถานะเลยนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดหรือเป็นคนที่คบหาดูใจกันอยู่หรือเป็นคนที่ครองคู่กันอยู่แล้วความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันพุธกลางวันทั้ง3สถานะนั้นก็ไปในทิศทางที่ดีและมีความสุขครับ สำหรับคำทำนายในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดวงชะตาความรักการงานการเงินนะครับคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจคำทำนายใดที่ต้องเฝ้าระวังก็ขอให้เป็นดั่งข้อเตือนใจนะครับและจงจำไว้เสมอว่าคำทำนายเปรียบเสมือนแผนที่นำทางชีวิตนะครับ คนที่จะเลือกเดินในเส้นทางใดๆก็ตาม คือตัวคุณเองครับ จงลิขิตชีวิตของคุณในแบบที่คุณอยากจะเป็น สำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์และกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับ บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันพุธกลางวันทุกคนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ